หมายถึงว่าคนคนขับนี่คือเขาขับมาปุ๊บจอดเหรอ
เออใช่ค่ะคือหนูเป็นผู้โดยสารเขาพอขับมาแล้วก็เขาจอดบอกว่าให้หนูลงไปนั่งแท็กซี่ต่อเพราะว่าเขารู้สึกหน้ามืด
อ่า รู้สึกว่าไม่ไหวอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยจอดแล้วเขาก็ฟุบลงไปเลย
ใช่ เออแล้วก็อีกแป๊บหนึ่งค่ะเหมือนเขาก็นั่งนั่งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วหนูก็เลยถามเขาว่าเข้าข้างในก่อนไหมไปร้านคาเฟ่ก่อนไหมเหมือนไปนั่งพักข้างในอะค่ะแล้วเขาก็ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเขาก็ลงลงไปเลย
แล้วรถล้มไหม
ลงลงไปทางรถเลยค่ะ
อ๋อเขาค่อมค่อมด้วยลงมาล้มเลยโอเคขอบคุณครับ
ใช่
สวัสดีครับขณะนี้นะครับมีเหตุการณ์ แก๊ปนะครับโบ๊ะนะครับแก้ไขเป็นโบ๊ะนะครับผมอ่าขับรถเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารนั่งมานะครับนะผู้โดยสารใส่เสื้อสีดำนะยืนอยู่ริมถนนนะครับอ่า โบ๊ะนะครับขับมาถึงตรงถนนรัชดานะครับช่วงปากซอยรัชดาเจ็ดสิบนะครับผม แล้วก็มีอาการหน้ามืดนะครับผม ให้ผู้โดยสารลงแล้วก็บอกว่าให้ลงไปนั่งแท็กซี่นะครับขับต่อไม่ไหวนะครับ ก็ แล้วก็ฟุบลงไปเลยครับล้มไปทางรถเลยแต่ยังโชคดีนะครับว่าแก๊ปไบค์นี่มีสตินะครับ มีสติดีมากนะครับผมให้ให้ผู้โดยสารเนี่ยครับให้ผู้โดยสารลงก่อนนะครับแล้วก็ แต่ตัวเองก็ฟุบลงไปเลยนะครับตอนนี้กู้ภัยก็อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือนะครับผม นี่ผู้โดยสารรอรถคันใหม่นะครับผม ไงก็เป็นกำลังใจให้รถแก๊ปอ่าให้รถโบ๊ะด้วยนะครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ต้องดูแลกันไปด้วยนะครับ เป็นลมกันบ่อยครับช่วงนี้ขณะนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ ก็นี่ครับ มารับไปแล้วครับ ไปแล้วโบ๊ะคันใหม่มารับแล้วครับส่วนรถของผู้ป่วยนะครับก็ยังจอดอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานโรงพยาบาลนะครับกู้ภัยอยู่ระหว่างประสานโรงพยาบาล เช็คสิทธิ์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับน้องเป็นผู้หญิงนะครับขับรถมา หาเงินนะครับ วิ่งโบหาเงินน้องเป็นผู้หญิงนะครับ โดนแดดนะครับแดดแรงๆแบบนี้ก็ ก็ยากที่จะ ต้านแดดนะครับ แดดแรงจริงๆครับ ยังไงขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแดดแรงมากครับ